คือเอ่อผมจะแนะคุณอย่างนี้ คือในชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะมันจะมีเขาเรียกเอ่อ มันเหมือนกับช่วงที่บางทีคุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อย success อย่างเงี้ยในเรื่องความรักเนี่ย แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าบางทีแล้วคุณต้องการพูดง่ายๆคือต้องการต้องการความรักอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อแต่ผมดูจากตรงโง่เฮงของคุณเนี่ยช่วงคิ้วคุณเนี่ยค่อนข้างชิด นะอันนี้อันที่หนึ่งที่ผมบอกให้คุณไปแก้แล้วคุณไปแก้หว่างคิ้วออกคิ้วคุณค่อนข้างที่จะชิด แล้วก็ลักษณะตาคุณเนี่ยแล้วคุณคุยอยู่กับผมเนี่ยตาคุณแบบมันเหมือนกับมันลอยๆเม่อๆนะฮะก็ว่ากันตรงๆนี่มันก็หมายความว่าที่ผ่านมาเราก็ก็เชื่อตามที่คุณบอกแล้วก็ผมก็บอกไปแล้วว่าความรักมันไม่สมหวัง ใช่ไหมคุณคบมาหรือเจอมาสี่ห้าคนมันก็ไม่ค่อยได้เรื่องสักคนหนึ่ง ไอ้ไอ้ตามอายุจรที่ผมบอกคุณบนหน้าเนี่ยที่ผมดูให้คุณชี้ให้คุณดูเนี่ยหมายถึงช่วงปีที่ผมบอกแล้วมีผู้ชายเข้ามาจริงๆใช่ไหมแต่มันไม่ได้เรื่อง แล้วคบไปแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มาเติมเต็มอะไรในชีวิตคุณคือผมไม่สนใจว่าจะโสดไม่โสดหรืออะไรนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตแต่บางทีมันพูดยาก แต่ว่าเอาเป็นว่าเอ่อถ้าเกิดลักษณะผู้ที่จะนำพาคุณไปได้เนี่ย คุณก็ดูตามที่ผมบอกเมื่อกี้ผมคุยให้คุณตอนต้นไปแล้ว แล้วคนลักษณะนี้ผมว่าเขาน่าจะ น่าจะเอ่อให้สิ่งที่ดีกับคุณได้ให้ความรักกับคุณได้ แล้วคุณก็บอกผมแบบไม่อายว่าคุณรู้สึกว่าคุณอะไรนะคุณเหงาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณเจอคนที่ดี เขามีความรับผิดชอบที่ดีเขาก็อยู่กับคุณได้เพราะผมดูแล้วลักษณะคุณเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนขวางโลก คุณเป็นคนโอนอ่อนผ่อนตามจะตาย ใช่ไหมเออ เพียงแต่ที่ผ่านมาคุณไปเจอผู้ชายที่มันขี้เทอร์ ขี้เทอร์หมายความว่าแม่งไม่เอาไหนไงไปเจอแล้วมันมาเอาเปรียบเรามึงจะไปคบแม่งไอ้พวกเนี้ย